สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมพามาดูนะครับ วีออส นะครับ เจนหนึ่งปีสองพันสามนะครับเพื่อนๆ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อ่าคันนี้เป็นได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ครับปียี่สิบสามนะครับ ใช้ยาวเลยครับทุกคน สีนะครับผม ตีให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยครับภายนอกขัดให้แล้วครับสวยเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บานนะครับ มองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับทุกคน ฟิล์มนี่เป็นของ สาม เอ็ม นะครับรอบคันเลยเดี๋ยวดูภาษีนะครับ สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดไม่ขาดนะครับเพื่อนๆ สีภายนอกสวยเลยครับ ขัดให้รอบคันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพามาดูภายในครับเพื่อนๆ คันนี้เดี๋ยวผม อ่าเรื่องภายในนี่เดี๋ยวครับครับกดคลายล็อกกันนี่เป็นกุญแจรีโมทนะครับทุกคน นะครับ นะครับพิดวิดนะ อ่านะครับทุกคน คลายล็อกแล้วเป็นได้รีโมทด้วยครับการขโมย อ่าภายในนะครับเดี๋ยวผมสปาให้ใหม่อีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆเนื่องจาก คิวคิวร้านนะครับเขาเขาต้องรออีกสองวันนะครับผมทำทำเบื้องต้นให้แล้วนะครับ แต่ยังยังไม่กริปนะเดี๋ยวรอรอคิวว่างแล้วผมจัดการให้อีกรอบหนึ่งนะครับเรื่องสปาภายในรับรองว่าเอี่ยมกว่านี้อีกเหมือนรถใหม่เลยครับ เกียร์ธรรมดาครับเพื่อนๆหมดปัญหา อืดอาดนะครับเหยียบพุ่งเลยนะครับทุกคนแอร์เย็นนะครับเพื่อนๆ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย กระจกอันนี้มองข้างปรับไฟฟ้านะครับทุกคน ปรับไฟฟ้าได้ขึ้นลงครบสี่บานนะครับ ภายในครับเพื่อนๆ อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวผมสปาให้อีกรอบนะครับ ได้คิวสปาอีกสองวันนะครับทุกคน รับประกันไว้เลี่ยมเลยครับ เครื่องเกียร์ดีครับ นะเปิดห้องเครื่องให้ดูครับทุกคน สตาร์ทเลยนะครับ อ่า ดูห้องเครื่องครับทุกคน อาจจะมีเสียงเข้านะครับฝั่งโน้นอ่า เล่นเครื่องเสียงอยู่นะครับ อันนี้ก็กำลังซิ่งรถอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดโปงแป๊บเพื่อนๆ อืม อ่ามาแล้วครับเครื่องเงียบเลยนะครับทุกคน ไม่ไอไม่พุ่งนะครับ นี่นะครับ ไม่ดันไม่พุ่งครับเสียงเครื่องเงียบๆเลยครับขับดีครับทุกคน อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาโปรงครับ อ่าติดเครื่องไว้เลย อ่า คันนี้นะครับทุกคน เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องดีเกียร์ดีนะครับทุกคน ช่วงล่างดีเลี้ยวไม่มีดังครับเนิบๆนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับใช้ยาวเพื่อนๆดิสเบรกสี่ล้อครับภาษีไม่ขาดไม่เคยติดแก๊สนะครับ เอาไปใช้จบเลยครับทุกคน อ่า ผมเสนอขายนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับเพื่อนๆทุกคน ไม่ต้องจะทำอะไรนะครับย้ำเลยนะครับเพื่อนทุกคนผมทำให้หมดแล้วนะครับ สีก็ขัดให้แล้วครับเดี๋ยวภายในผมมีคิวนัดสปาอีกสองวันนะครับแต่เบื้องต้นนี้อ่าสวยแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอยากให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในผมชอบรถสวยๆครับ กระจกขึ้นลงครบสี่บานครับเพื่อนๆเอาไปใช้จบคุ้มเลยนะครับ มาทดลองขับได้ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ เพื่อนๆ หายใจเร็วหน่อยครับ มันยังร้อนอยู่ครับ อ่า มาทดลองขับได้ครับผมให้ลองขับนะครับยินดีเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน ซื้อรถนี่ผมให้ลองขับทุกคันนะครับขับยาวๆขับจนพอใจนะครับทุกคนถูกใจแล้วค่อยจบนะครับ สวยๆเลยครับ อ่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับเพื่อนๆยังไงอ่ารอบหน้าผมจะมีรุ่นไหนมานำเสนอฝากติดตามด้วยนะครับผมชื่อโต้งนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม คุยง่ายนะครับเป็นกันเอง คลิปนี้ขอจบ คลิปไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน